สวัสดีครับวันนี้พบกับปังปอนนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นการทำวิกผมนะครับ เป็นทรงต่างๆของการประกวด ปกติปอนก็จะชอบแต่งแล้วก็นะฮะถ่ายรูปลง Facebook ให้เพื่อนๆได้เห็นกันหลายๆคนก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็วันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นวิธีการทำเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็ใส่วิกผมสั้นเข้าไปก่อนเลยเป็นหวีผมสั้นที่ เป็นทรงบ๊อบหรือจะเป็นทรงแบบไหนก็ได้นะครับสำหรับ วิกแรกเราจะต้องใช้2วิกนะครับ วิกในการประกวดเราจะใช้กัน2วิกนี่เป็นวิธี ขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็ ทำให้แน่นเลยครับ มันจะมีสายแล้วก็ดึงให้แน่นเลย สำหรับใครที่ อาจจะป้องกันการหลุดนะฮะก็ มัดให้แน่นเลย แล้วเราก็จัดทรงหวีให้เรียบก่อนนะฮะเราก็หวีให้เรียบ หลายๆคนอาจจะยีก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าการยีวิกผมจะทำให้ผมอาจจะ ยุ่งแล้วก็ใส่ครั้งต่อไปอาจจะไม่สวยนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ ใช้เป็นการทำประกวดอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับยีได้เลยนะฮะ แต่ว่า ปอนไม่ใช่มืออาชีพนะครับก็เป็นแค่ นักเรียนที่ สนใจในเรื่องของการแต่งหน้าการแต่งตัว แล้วก็ แต่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันเผื่อใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเรารอดูขั้นตอนต่อไปเลยแล้วกัน แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะทำให้เป็นทรงนี้นะฮะเป็นทรง คล้ายๆกับผมทรงสูงนะครับแต่ว่าปอนไม่ได้ใช้สเปรย์เลยของไม่ครบนะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับแต่ว่านี่ยังไม่เสร็จเลยนี่เป็นแค่ทรงสั้นนะฮะ เป็นทรงที่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะเราก็ติดกิฟเข้าไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ เราก็ติดกิฟเข้าไปเลย นี่นะฮะก็จะได้ออกมาเป็นทรงอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ อาจจะเป็นผมสั้นข้างหลังก็อาจจะดูยังไม่เรียบเพราะว่าปอนจะทำเป็นทรงยาวนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็นะฮะ ต่อมาจะเป็นการใส่วิกผมยาวนะฮะจะเป็นวิกผมยาว อาจจะเป็นยาวลอนนะฮะหรือว่ายาวเรียบก็ได้แต่ว่าที่ปอนใช้วันนี้คือยาวลอนแบบนี้นะครับ เราก็ต้องหวีให้เรียบก่อนนะครับเราหวีให้เรียบเลยแล้วก็จัดทรงเรียบร้อยหน้าม้าปกติจะมีหน้าม้าใช่ไหมครับเราก็ทำเป็นทรงครึ่งหัวนางงามนะฮะแล้วจะเป็นทรงแบบนี้ เราจะได้ออกมาแบบนี้นะครับโอเค เราจะได้เห็นขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะใส่วิกผมยาวเข้าไปเลย จะได้เป็นทรงอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นทรง อาจจะดู นิดนึงนะฮะนี่จะเป็นอย่างนี้ข้างหลังก็จะได้ทรงอย่างนี้ครับ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะเราก็ติดกิ๊บผมยาวเข้ากับ นี่เลยให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ เราอาจจะทำเป็นทรงอย่างนี้นะฮะ นี่เลย แล้วก็สำหรับใครอาจจะทำเป็นทรงอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็แก้เสร็จแล้วสำหรับใครที่ เราก็ติดกิ๊บเสริมเข้าไปนิดหน่อย ครับ เราติดกิ๊บ ใส่เข้าไปเลย ข้างหลังก็จะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากได้ทรงนี้อาจจะเป็นทรงอื่น เราอาจจะทำเป็นทรงนี้นะครับ อาจจะปัดไปทางซ้ายหรือขวา นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยข้างๆนะฮะเพราะว่า ยังเตรียมของไม่เสร็จเลย แล้วก็ติดกิ๊บแน่นอะไรแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เสร็จแล้วสำหรับใครที่อาจจะชอบทรงต่างๆ แล้วก็ทำกันได้เลยนะครับ ว่างๆก็เอาขึ้นมาทำกันได้เลยนะฮะเปิดคลิปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับ ก็เป็นทรงที่ปอนก็ ทำมาเรื่อยๆ ก็ฝึกเองด้วยตนเองครับ ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้ปอนอยู่ม.3 ก็นี่แหละครับทำเอง เปิดในดูในคลิปใน YouTube บ้างก็ศึกษาหาความรู้เองครับ ก็นี่แหละครับเสร็จแล้วสำหรับทรงวันนี้นะฮะก็ สวยไหมครับ ก็นี่แหละฮะ เราก็จัดทรงให้เรียบแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เสร็จแล้วครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ